ไม้ฟอร์มระฆังครับผมต้นขนาดไหน ดูฝ่ามือผมมาก้นต้นโตอยู่นะครับผมไม่ใช่เล็กเนาะเทียบกับแขน ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีคุณ ป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะครับผม มาสวัสดีกันวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม วันนี้ก็ เพิ่งจะกลับจากที่ทำงานนะครับผมก็ไปไปไกลเลยวันนี้ ก็อยากกลับบ้านได้ก็โอ้โหนานเนาะก็รีบอาบน้ำเลย อาบน้ำอากาศเย็นมานิดหน่อยครับผมเย็นมานิดหน่อยเนาะไม่รู้ว่าทางแพร่น่านลำปางเชียงใหม่เนาะแล้วก็ทางสุราษฎร์ธานีทางสระแก้วทางมุกดาหารทางนครพนม ทางชุมพรทางกรุงเทพมหานครหนาวกันไหมครับผม บ้านผมอากาศเริ่มจะเย็นลง ประมาณ หนึ่งถึงสอง อุณหภูมิครับผม เดี๋ยว ไม่ใช่อุณหภูมิสิองศาเลย <laughs> อย่าพูดว่าองศาหรืออุณหภูมิองศาเนาะ อาจจะพูดผิดเนาะใช้ศัพท์ที่ผิด เดี๋ยววันนี้ผมจะมีเพชรบรรณา มามามาให้ดูครับผมเป็นไม้เกรด เอ ครับผมเป็นไม้เกรด เอ สี่ต้นสองคู่ครับผมเป็นไม้ที่บอกว่าสวยมากๆสวยที่สุดเลยคุณพี่คุณแม่คุณพ่อ <laughs> สวยจริงๆครับผมสวยนะครับผมคุณพี่เนาะก็ เดี๋ยวก่อนจะจบรายการดูไม้ก่อนเนาะพอมีมีมีเรื่องที่อยากพูดคุยให้ฟังด้วยเนาะเรื่องกับการการส่งไม้ไปแล้วก็ไม้ได้รับมีปัญหาอะไร ประมาณนั้นแล้วค่อยคุยกันตอนท้ายรายการนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ <laughs> ดูไม้กันก่อนเนาะ ดูไม้ก่อน ครับผมคุณป้าคุณแม่คุณพ่อครับผมแล้วก็คุณลุงน้องด้วยดูไม้ชวนชมเพชรบ้านนา อันนี้คือไม้ฟอร์มระฆังครับผมต้นขนาดไหน ดูฝ่ามือผมมาก้นต้นโตอยู่นะครับผมไม่ใช่เล็กเนาะเทียบกับแขนฝ่ามือประมาณนี้เนาะ ดูฟอร์มไม้ครับผม อันนี้เป็นฟอร์มระฆังครับผม ไม่ต้องพูดถึงความสวยเพื่อเป็นไม้คัดเลยครับผมเป็นไม้คัดไม้ในจำนวน สามร้อยกว่าต้นครับผมจะคาดไว้ห้าสิบต้นไม้สามร้อยกว่าเลยนะอย่าคาดห้าสิบต้นที่คาดไว้แต่ที่นำมาให้ดูวันนี้ เป็นไม้ที่เบอร์หนึ่งแล้วเกรดเอ ดูผิวผิวตะกั่วครับผม ดูความสวยดูฟอร์มมันต้องพูดถึงเนาะเอกลักษณ์เพชรบรรณาโดยแท้เกิดจากต้นแม่ครับผมเป็นไม้ที่เกิดเกิดจากต้นแม่ สวยแบบ แม่ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะสวยจริงครับผมสวยจริงเพชรบรรณาเป็นไม้อมตะอยู่แล้วครับผม จะเป็นมรดกถึงลูกถึงหลานได้เลยนะครับผมเพชรบรรณาจะสวยที่สุดผมก็มีต้นแม่ลงให้ดูด้วยเนาะ อันนี้เป็นต้นที่สอง ผิวตะกั่วเหมือนกันครับผมเห็นไหม ดูไม้ดูฟอร์มไม้ ผิวตะกั่วเหมือนกัน สวยแบบไม่มีที่ติครับผม อันนี้คือคู่ที่หนึ่งเนาะ สวยเอามากๆ อันนี้คือไม้คู่ที่หนึ่ง สวยแบบสวยจริงครับผมนี่ เดี๋ยวมาดูคู่ที่สองกันว่าจะสวยแค่ไหน อันนี้คู่ที่สองบอกว่าสุดยอดครับผมสุดยอด กิ่งหลักนะ กิ่งเมนยาวได้ ขนาดเป๊ะๆแล้วก็ เนี่ยหนึ่ง สอง สามสี่ สี่กิ่งหลักยื่นได้แบบไม่ต้องพูดถึงเนาะตามเอกลักษณ์ไม้โดยแท้ครับผมอันนี้ของแท้มากๆเลย อันนี้เป็นไม้คู่ที่สองผิวตะกั่วเหมือนกันครับผมผิวตะกั่วเหมือนกัน ดูความสวย ไม่ต้องพูดถึงว่าสวยแค่ไหน เวลาโตเลี้ยงไปอีกประมาณสองปีก็มีดอกให้เห็นแล้วครับผมอีกสองปีสองปีครึ่งอันนี้เป็นไม้หนึ่งปีกับสองเดือนครับผม อ่าตัวนี้ น่าจะไม่น่าน่าจะไม่อยากขายเลยเนาะ <laughs> ไม่อยากขายเลยตัวนี้บอกตรงสวยแค่ไหนดูเอาครับผมดูฟอร์มเขาเนาะดูกิ่งดูฟอร์มครับผม สวยแบบไม่มีที่ติ อันนี้เป็นไม้เกรดเอครับผมเป็นไม้เกรดเอ เป็นไม้เกรดเอเป็นเรียกว่าเป็นหัวไม้ครับผมเป็นหัวไม้เนาะที่ที่ไม่น่าขายหรอก แต่ว่าต้องขาย <laughs> ต้องขายหาเงินเนาะหาเงิน อ่าเห็นไหมสวยแค่ไหนผมดูดูดูความสวย สวยเอามากครับผม คู่ที่อันนี้คือคู่ที่สองนะครับผมมีคู่หนึ่งกับคู่สองเนาะแต่ว่า เดี๋ยวเอามาเทียบกันหน่อย เทียบกันหน่อยสิ ว่าจะแค่ไหนกันเชียว เห็นไหมผมคู่ที่สอง ไม้จะฟอร์มที่คล้ายๆกัน อันนี้คือ ไม้อย่างนี้รับเป็นคู่ใส่กระถางเก๋ๆสวย แล้วก็ตั้งที่หน้าบ้านแบบไม่ต้องอายใครเลยครับผมเป็นไม้ที่สวยเอามากๆแล้วก็ อายุเนาะถ้าได้ครบห้าปีไม่ต้องพูดถึงความสวย เรื่องดอก เดี๋ยวมีตัวอย่างดอกให้ดูตัวอย่างของต้นแม่เขา อันนี้คือ ผมจัดเลยนะจะเป็นคู่ให้เพราะว่าโอเคไม้จะฟอร์มจะฟอร์มที่คล้ายๆกันเลย ฟอร์มเหมือนกันเลย คู่แรกก็เหมือนกันคู่หนึ่งก็จะเป็นฟอร์มที่คล้ายๆกันเลยเหมือนเหมือนกันเลย ก็จับให้ฟอร์มประมาณนี้ผมเวลาเวลานั้น เวลาไม้เราโตแล้วโอ้โหทำไม ฟอร์มเขาจะคล้ายๆกัน จะเป็นไม้ที่สำหรับ เป็นไม้คู่เนาะตั้งหน้าบ้านครับผมจะสวยออกมากเลย ก็ราคาก็จะแพงตามตามความสวยตามอายุไม้ด้วย คือไม้จะสวยผิวผิวได้เนาะฟอร์มได้หมด แล้วก็เป็นเกรดเอแล้วเป็นหัวไม้แล้ว จะอยู่คู่อยู่ที่คู่ละแปดร้อยบาทครับผมแปดร้อยบาทเป็นราคาส่งครับผมแปดร้อยบาทเป็นราคาที่พร้อมส่งแล้ว อันนี้คือคู่ที่หนึ่งครับผม แล้วก็ อันนี้คือคู่ที่สองเนาะราคาเท่ากันกับคู่ละแปดร้อยครับผมเป็นราคาพร้อมส่งแล้วครับผม อันนี้ก็บอกตรงเลยว่า เอาไปเลี้ยงอีกปีเดียวนี่ก็รู้แล้วว่าไม้เราจะไปที่ทางไหนจะสวยแค่ไหน อีกสองปีไม้ดอกไม่ต้องพูดถึงเนาะออกเต็มต้นแน่นอน ครับผมก็นี้เนาะก็ฝากไว้ด้วยครับผมหากท่านไหนชอบไม้สองคู่นี้คือ จะคัดจากไม้สามร้อยสี่ร้อยต้น เหลือห้าสิบต้นที่จะเอามาเอามาเอามาขายเนาะเอามาให้ให้คุณพ่อคุณแม่หรือพี่ๆคุณน้าคุณอาคุณป้าได้ช่วยไป คือจากสามร้อยกว่าต้นคัดมาห้าสิบต้น แต่ว่าเอามาเสนอกว่าสี่ต้นสี่ต้นนี้บอกว่า เป็นหัวไม้แล้ว <laughs> สี่ต้นนี้คือเกรดเอแล้ว แต่ว่าอีกชุดหลังก็จะไม่ไม่ไม่ขนาดนี้เนาะไม่สวยได้ขนาดนี้ อันนี้คือคือสุดยอดของไม้แล้วครับสุดยอดความสวยแล้วความสวยความสวยแล้วแหมจะพูดเพี้ยนเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวครับผมเดี๋ยว ก็อย่าลืมเข้ามาทักทายครับผมทาง ไอ ดี ไลน์ เนาะผมจะให้ให้ให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้เนาะเบอร์โทรศัพท์ผมก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ผมครับผมเดี๋ยวมานั่งคุยกันครับผมก่อนจบรายการเนาะ ครับผมผมก็มานั่งมุมตรงนี้เนาะเผื่อจะได้เห็นมาเห็นไม้ไปด้วย คืออาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะมุมนี้อาจจะ ลมแรงมากๆครับผมลมแรงมากเนาะ ก็หากไม้ท่านไหนยังยังไม่รับเนาะมีปัญหาอะไรก็ให้ทักเข้ามาครับผมทักเข้ามาแล้วผมก็จะจะเข้าไปต่อไปดูให้เนาะแล้วผมก็จะเช็คกับทางบริษัทให้ว่าไม้ทำไมส่งช้าหรือว่าถึงยังหรือมีปัญหาอะไรเนาะก็จะได้เข้าไปเช็คดูให้ครับผม ก็เรื่องโทรศัพท์เนาะขอโทษมากๆด้วย คือทำงานที่ไกลด้วยเราก็จะไปกับรถรถน้องน้องที่ทำงานด้วยกันเนาะ แล้วก็จะเอาโทรศัพท์ไว้ไว้ไว้ในในรถของน้องน้องน้องที่ทำงานด้วยกัน แล้วก็ จะไม่มีเวลามาดูโทรศัพท์ ผมก็ต้องทำงานอย่างเดียวต้องทำงานทำงานเราก็ ไม่ไม่สามารถที่จะเอางานส่วนตัวมาทำร่วมกับงานที่เราทำอยู่ในขณะนั้นได้เนาะ ก็เลยไม่รับสายเลย แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ได้ตอบทุกท่านเลย ก็ขอโทษทุกท่านด้วยนะครับผม ที่มีมีเมตตาทุกอย่างที่ที่ส่งทั้งวิดีโอสวยๆแล้วก็เพลงก็เพราะข้อความไม่ดีมุกตลกฮาๆทุกอย่างครับผมที่ส่งให้ทุกวันทุกวันก็ขอบคุณ มากๆที่สุดนะครับผม แต่ยังไม่ตอบเลยนะเดี๋ยวคืนนี้จะเข้าไปดูใน ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ทางช่องด้วยครับผมทางคอมเมนต์เนาะในช่องก็ ยังเลยเนาะแหมหลายคลิปยังไม่ตอบเลย เดี๋ยวจะค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการเข้าไปตอบไปคุยกันเข้าไปตอบเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่คอมเมนต์มาครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกท่านขอบคุณ ที่ยังไม่ทิ้งผมขอบคุณคุณป้าคุณลุงคุณพี่ที่ยังยังอยู่อยู่กับผมเนาะที่ยังให้ผมอยู่ด้วยให้ผมเป็นคนในครอบครัวครับผมก็ขอบคุณไปทางทุกๆจังหวัดของของประเทศไทยเนาะทุกภาคอย่างเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางครับผมก็ขอบคุณ ทุกๆที่ด้วย ก็ ดูลม <laughs> ผมเองก็ ในในช่วงอาทิตย์นี้เนาะก็จนถึงวันอาทิตย์ก็จะโอ้โห ไม่ค่อยจะมีชวนชมสีมามานำขนเสนอขายเนาะก็จะยุ่งยากครับผมยุ่งยากในการเรากลับบ้านมืดค่ำด้วยในช่วงนี้ก็เวลาจะมีน้อยด้วยครับผมแต่ก็ตอนนี้ เป็นไม้เกรดเอนะครับผมที่ที่นำมาให้ช่วยเหลือเนาะผมเองก็อยากเก็บไว้เหมือนกันแต่ว่าตัวเองก็ ไม่ไม่ไม่มีตังค์ <laughs> คือจริงๆก็คัดไว้แล้วนะคัดไว้ว่าจะเอาเป็นไม้ไม้สร้างเอาไว้สร้างกันเองครับผมเป็นเป็นไม้สร้างเราจะเอาไว้สร้างงานแล้วก็เอาไว้ถ่ายงานคือจะเป็นหัวไม้แล้วแต่ก็ต้องขายครับผมแต่ว่าก็ก็ยังมีอยู่เนาะแต่ว่าถ้าให้สวยเท่าสีต้นนี้ก็ก็ไม่แล้วเนาะสีต้นนี้จะสวยที่สุดแล้วแต่ต้นอื่นก็จะสวยเหมือนกันจะฟอร์มอีกแบบหนึ่งครับผมอยากดู ดูคล้ายๆกัน ไม้แต่ต้นจะฟอร์มไม่เหมือนกันนะครับผมจะแต่ละต้นเนาะจะอีก จะฟอร์มเหมือนกันแต่จะไม่คล้ายกันอย่าอย่าอย่างนั้นเนาะอย่าพูดอย่างนั้นดีกว่าเนาะอย่าพูดไม่ถูกไหม <laughs> ก็อากาศเย็นเนาะทางนครพนมรู้สึกว่าจะเย็นนะเนาะทางหนองคายด้วยครับผมก็ ทางลำปางแพร่น่านนครหนึ่งเนาะหนาวเนาะทางทางใต้อาจจะมีฝนเล็กน้อยทางกรุงเทพจะหนาวไหมไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เนาะจะไม่ข่าวข่าวเลยแล้วคลิปนี้จะนานแล้วเนาะก็ต้องขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกโอกาสขอบคุณทุกความช่วยเหลือนะครับผมขอบคุณผมเองก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่เป็นยูเคอีสานตลอดไปไม่ว่างานจะหนักหรือว่าจะมีปัญหาอะไรมากมายเยอะแยะ ผมก็จะพยายาม ดูงานเคลียร์งานทำงานให้เสร็จ ให้ให้ ให้เสร็จทุกๆงานของที่รับมาเนาะก็ยังมีปัญหาในช่วงนั้นปัญหาก็เยอะแยะไปหมดเลยก็ทุกๆปัญหาต้องมีทางออก ผมเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออก ถ้า ท่านยังได้รับโอกาสอยู่เนาะแต่ว่าได้รับโอกาสแล้วได้รับโอกาสได้รับโอกาสมาแต่แล้วเรายังไม่แบบปรุงตัวยังไม่ทำงานยังไม่เร่งงานก็ก็ไม่ไหวเนาะก็ อย่างที่คุณพี่พลาดหน้าตียัง <laughs> ไม่น่าครบแล้ว <laughs> ก็พยายามคุยพยายามเคลียร์พยายามทำทุกอย่างครับผมบางครั้งไอดีไลน์ผมก็ยังไม่ได้ตอบไปทางทางส่วนตัวด้วยว่าไม้ไม้ที่คุณพี่ส่งให้ทำก็มียังมีค้างอยู่ที่บ้านนะครับยังค้างอยู่ คือ จะมีภาวะช่วงนั้นเนาะ <laughs> ช่วงฝนด้วยช่วงอะไรด้วยก็ทำให้ไม้เสียหายไปเยอะเลยก็โอ้โห มีไม้เน่าเยอะเลยผมต้องแก้ไขต้องหาซื้อตอใหม่มาเปลี่ยนให้ก็ ก็ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยเนาะใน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 ไอดีไลน์ส่วนตัวเนาะก็ยังไม่เลยยังเลยครับผมยังเลย ก็ต้องขอโทษด้วยเดี๋ยวต่อไปก็ จะพยายามหาเวลา ให้เต็มที่จริงๆกลางคืนนี่ทำไม้ได้ไหมเสียบได้ครับผมแต่ว่ามันหนาวไปก็ ขี้เกียจนะก็เลยนอนเลย <laughs> ก็ผมก็พยายามครับผมพยายามทุกวันพยายามเต็มที่ทุกวันครับผมพยายาม คือได้เราได้โอกาสได้รับโอกาสมาดีๆมาแล้วเนาะก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่ คุณป้าคุณลุงอุตส่าห์ให้โอกาสคุณพี่ด้วยแล้วก็ คือแต่ก่อนผมผมเคยมีมีมีคนเคยพูดนะว่า อย่าพยายามในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ครับผมก็ก็เคยเคยมีเคยพูดที่ว่าบุคคลคนนั้น ก็เป็นคนที่ที่ให้กำลังใจผมมาตลอดเวลาคือ เหมือนกับเป็นคนที่สร้างผมมาก็ก็ว่าก็ว่าได้เนาะอย่าแนะนำแนวทางแล้วก็ เข้ามาทักท้วงด้วย แล้วก็ให้ ทำให้ผมรู้จักตัวตนตัวเองด้วย แล้วก็ เป็นแรงบันดาลใจให้ให้การทำงานในในด้านนี้ด้วย ก็ขอบก็ ก็เคยพูดว่าอย่าพยายามในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แต่ผม คือความพยายามเนาะในความเชื่อผม คือผมเชื่อว่าความพยายามก็คือก็คือความพยายามผมพยายามเราจะพยายามผมก็จะพยายาม พยายามในทุกๆสิ่งในทุก ๆ เรื่อง จนกว่าเราจะหมดหมดเรี่ยวแรงหมดหมดลมหายใจในการทำงานในการพยายาม ความพยายามไม่จำเป็นไม่จำเป็นว่าเราต้อง ต้องได้ได้สิ่งนั้นมา ไม่จำเป็นว่าเราต้องพยายามขึ้นปีนมะม่วง ต้องได้ลูกมะม่วงมากิน ก็ ไม่ใช่อย่างนั้นผมเอาแค่เราพยายามที่จะปีนมะม่วงให้ได้ก็พอแล้ว ไม่จำเป็นถึงขนาดต้องได้ลูกมะม่วงมากินนะผม ผมก็อย่าอย่าพยายามในในในจุดนั้น พยายามเท่าที่ทำได้เท่าที่เต็มที่ แต่จะไม่มีวันลด ลดความพยายามลงครับผม ก็จะพยายามอย่างนั้นอยู่ตลอดไป เพราะว่ายังมีคุณพี่คุณน้าและเพื่อนๆทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่ยังยัง ยังให้โอกาสยังยังยังรับชมผมอยู่เนาะไม่รู้รับชมไหม <laughs> แล้วผมคลิปนี้ก็เนี่ยหมูนานแล้วเนาะจะว่าโอ้โหอะไรมาพูดเรื่องนอกเรื่องอีกแล้วเนาะ <laughs> ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณมากขอบคุณที่สุดครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม